เป็นสาวน่านก็หาสาวอำเภอเมืองหรือเปล่านะมีบ่าวมาบ่หวั่นบ่ไหว เป็นสาวเวียงสาแล้วว่าทิ้งเฮาเสียใจ สาวสันติสุขนั่นไงมีความจริงใจไป100%เป็นสาว เกลือน่าจังเลยคนดีแต่สาวที่หน้าตาดีต้องไปที่นี่สาวป้าวังผา อำเภอภูเวียงที่นี่บ่ธรรมดา บ่เชื่อลองไปพอหาโอ้แม่หน้าตาสาวสันติสุข สาวอำเภอปัวฮักแล้วบ่เคยเสียใจเชียงกลางถึงแม้อยู่ไกลแต่บอกเกินใจที่จะไปหา เป็นสาวหน้าน้อยเธอสวยตลอดเวลาเธอทำใจไอชาบ่ธรรมดาต้องสาวสองแคว สาวแม่จริม จริงใจบ่เคยหลอกลวงสาวสาวบ้านหลวงนั้นอยากจะควงเอามาเป็นแฟนดาหมื่นนรี วันนี้ทุกคนมีแฟนพักไผ่ไม่อยากโดนแตนระวังนักแหลกแฟนเปิ้ล
ครับก็เคยเห็น เคยได้ยินจาก ทางไลน์ห้องไลน์ห้องพิมพ์ทางไลน์เลย
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงพบจริงๆสวยจริงๆและก็หล่อจริงๆวันนี้พบกับผู้นำของนครน่านทีมมหานครน่านทีมเชิญครับ
ตบมือด้วยค่ะ นครที
ค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ค่ะ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริวิสมบัตินะคะแล้วก็รองจงรักมุขวันโนนะคะ แล้วว่าที่มหาเศรษฐีในห้องนี้ทุกท่านที่ท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองตบมือให้ตัวเองอีกทีค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะถ้าได้เปิดโอกาสนะตรงนี้นะคะท่านก็จะได้เรื่องสุขภาพเป็นอันดับแรกเนาะต่อจากนั้นนะคะถ้าเราเข้าใจมันก็จะมีเงินไหลเข้ากระเป๋านั่นเองนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสให้พิมพ์นะคะแม่ทิพย์พลัดกาสนุกตบมือให้ด้วยค่ะท่านอยู่จังหวัดแพร่ค่ะ ทำงานที่นี่นะคะ งานเครือข่ายเนาะเราสามารถได้ท่องเที่ยวได้นะคะพิมพ์อยู่นครน่านทีมนะคะและทำไมพิมพ์ถึงเลือกจะมาที่นี่เพราะว่า งานเครือข่ายสามารถสร้างและส่งต่อทีมได้ทั่วโลกนั่นเองนะคะเราจะไปทางไหนก็ได้จะอยู่จังหวัดอะไรก็ได้นะคะก็ถือว่าเราได้ท่องเที่ยวนะคะให้กำไรชีวิตบั้นปลายชีวิตของเรานะคะเราไม่ใช่ว่าทำงานทำงานทำงานเจ็บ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 ป่วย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 แล้วก็จากโลกไปไม่ใช่นะคะเราต้องดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะหญิงก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ ลืมแนะนำตัวเองจ้า อาจารย์ก็เริ่มหัวเราะนะคะเวลายาวแล้วไม่ถึงแล้วลืมนะค่ะ Blue Diamond ประพินสุขเกษมนะคะทีมนครน่านนะคะก็มาจากน่านด้วยกัน5ชีวิตนะคะแล้วก็มีทีมงาน ที่อยู่ทางนี้มาสมทบด้วยนะคะก็8คนเนาะ ค่ะทั้งหมด8ท่านนะคะทั้งหมด8ท่านก็ถือว่า ขอบคุณนะคะที่ท่านมองเห็นโอกาสและที่ได้มารับรู้และได้มาเข้างานในที่นี้นะคะพิมก็ ขอแนะนำคนข้างๆนะคะ Blue Diamond เรวัฒน์สุขเกษมนะคะ ถึงท่านจะไม่ค่อยได้ออกหน้างานสักเท่าไหร่นะคะส่วนมาก ถ้าเจอกันในห้องออนไลน์เนาะก็ขอบคุณห้องออนไลน์นะคะพูดได้ตลอดรู้จักกันในห้องออนไลน์แต่พอมาเจอวันนี้นะคะขอ เห็นทุกท่านแล้วผมประทับใจมากเลยนะคะถึงท่านจะไม่ได้ออกมาจับไมค์สักเท่าไหร่นะคะแต่ท่าน ก็เป็นเบื้องหลังที่ผลักดันให้พิมพ์นะคะให้สู่ความสำเร็จได้นะคะทำไมเราต้อง Blue Diamond ทำไมเราต้องดูแลสุขภาพทำไมเราต้องสำเร็จนะคะก็อยู่ที่ตัวเราที่รับโอกาสนี่แหละค่ะโอกาสนะคะก็เหมือนไอติมเนาะ ถ้าเราถือไว้นะคะมันก็ละลาย แต่ถ้าโอกาสเรารับแล้วเราเอาใส่ปากนะคะทุกท่านก็ได้เรื่องสุขภาพเป็นอันดับแรกนะคะทุกท่านมานี้ถือว่าท่านได้รับโอกาสทุกท่านเลยนะคะค่ะเอ็มก็ ถามว่าตัวเองอ่ะดีไหมสุขภาพโอเคไหมก็หานะคะสินค้าทุกๆเหมือนกับท่านเลยล่ะค่ะทุกๆบริษัทนะก็เอามาดูแลตัวเองนะคะแล้วทีนี้ถามว่าบางครั้งสินค้ามันไม่ได้ตอบโจทย์เราทั้งหมดนะคะมันมีเป็นบางส่วนเนาะแต่สินค้าของ SMC แล้วนะคะบางคนบอกว่าฉันก็สุขภาพดีนะฉันไม่เป็นไรเลยนะแต่สินค้าของเราเนี่ยสุดยอดตบมือให้ SMC ด้วยค่ะ เพราะว่า สินค้าเขา เป็นมากเหลือหมอนะ พอเราได้ทานไปปุ๊บอะเราว่าร่างกายเราดีอะพอนั้นปุ๊บมันไปสแกนนะคะ พี่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นโรคอะไรดูแลตัวเองมาตลอดนะคะพอได้ทานสารอาหารเสริมไปปุ๊บ เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะยิมบอกได้เลยหมออ่ะถ้าเวลาเราไปพูดกับเขาอ่ะเขาก็วิจัยไปตามที่เราบอกใช่ไหมคะแต่สารอาหารเสือไปสแกนโรคทุกอย่างในร่างกายของท่านนะคะก็เหมือนของฮิมก็ขอบคุณนะคะรักมากเลยนะคะตั้งแต่เรารับสารอาหารเสือสู่สุขภาพร่างกายนะคะเราไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอแล้วนะคะจากแต่ก่อนไม่ได้แบบนี้ถ้าทุกท่านที่เคยเจอฮิมมาตั้งแต่แรกนะคะผิวก็ไม่ได้แบบนี้นะคะท่านประธานบอกว่า ถ้าใครทานสารอาหารเสือแล้วผิวจะโอโลโอโลนะคะประมาณนั้นเลยนะคะก็ได้กับตัวเองจริงๆนะคะก็คือณตอนนี้อย่างที่ท่านเห็นเนาะทุกครั้งเราก็คุยกันที่ห้องออนไลน์แต่ณวันนี้ก็เห็นตัวเป็นๆแล้วนะคะทำไมฮิมถึงอยู่กับ SMC มาเป็น 5-6 ปีนะคะเพราะฮิมรักผู้นำนะคะตบมือให้ด้วยค่ะท่านสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติค่ะประธานของเรานะคะสุดยอดนะคะเป็นฮีโร่ใจเลยนะคะเป็นฮีโร่ของฮิมเลยเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะการที่เราทำเครือข่ายมาทุกเครือข่ายเนี่ยถ้าเรา ไปเจอคนแบบ มีข้ออ้างอ่ะลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนเพื่อนยายผ่านแล้วเราอยากคบไหมคะเราก็ไม่อยากคบใช่ไหมแต่ณตอนนี้ท่านประธานของเรานะคะตอนนี้เท่าไหร่นะคะ เข้าไปรอในห้องตี 4 กว่านะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นก็เหลือแต่ตัวเรานี่แหละค่ะหาทีมงานใหม่ๆเข้าไปฟังนะคะเข้าไปฟังแล้วก็เราก็ ทดลองสินค้านะคะเราก็ทดลองสินค้าจากตรงนั้นแหละค่ะเราก็จะได้เรื่องสุขภาพและจากตรงนั้นเราก็จะมีเงินไหลก็คือเราต้องศึกษาระบบนั่นเองนะคะที่นี่พรีเมียมทุกอย่างนะคะค่ะผู้นำเนาะเวลาจับไม้แล้วไม้ชอบดูดนะคะค่ะวันนี้ฮิมก็ขอ ให้ทุกท่านตบมือให้ตัวเองอีกทีหนึ่งค่ะขอส่งไม้นะคะ ให้คนที่ไม่ได้จับไม้คุยหน่อยเนาะ
ครับ ขอสวัสดีทุกท่านครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัติและก็ท่านรองจงรักมุขขาวโน เป็นไปไม่ได้ครับที่จะฝันหรือว่า สะดุ้งตื่นที่เรามาอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีใครแนะนำต้องขอบคุณ ผู้ที่แนะนำแม่ทิพย์กรักกาดกนกครับจังหวัดแพร่ครับถึงเขาจะไม่มาครับขอตบมือท่านด้วยครับครับ เมื่อกี้ก็ประพิมแกก็พูดไปทุกอย่างผมก็ก๊อปปี้เนาะผมก็เหมือนกับประพิมพูดไปแหละครับ เพราะว่า อาจารย์ไพโรจน์หัวเราะพอดีประธานบอกว่า ให้พูดนิดๆหน่อยๆก็เอาละวันนี้ครับเพราะ นิดหน่อยไม่มาเดี๋ยวผมขอพูดสัก5 นาที เดี๋ยว ตำหลักผมเนี่ยไม่ใช่คือผมก็อยู่ข้างหลังแกแหละเวลา ชมสาธิตอะไรผมก็ช่วยอยู่ข้างหลังหลังจอส่วนมากผมไม่ค่อยได้ออกหน้าจอ ก็คุยก็ประมาณนี้แล้วก็คุย ไม่ค่อยเนี่ย ถนัดเท่าไหร่ คราวนี้ก็ ผมก็คุยกับแฟนแล้วครับทุกท่านที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ว่าผมไม่มีอะไรทำนะครับผมก็มีธุรกิจส่วนตัวครับซ่อมรถบุรีรัมย์ผมก็มาหลายครั้งแล้วครับมาซ่อมรถ ทุกวันนี้คือเราจะทำเนี่ยคือทำเพื่อ เวลาเราปลดเกษียณ สมมติเราไม่ทำ เราไปเห็นคนอื่นเขาทำอยู่ดีครับถ้าเราไม่ทำน่ะ เราจะ ไปมองคนอื่น รวยหรือว่าเราจะให้เรารวยครับถ้าสมมติผมก็เคยคุยกับประพิมพ์แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราตอนนี้ยกอะไรก็ให้ลูกสาวลูกชายบริหารผมก็เลยเข้ามาทำตัวนี้ครับเพราะว่าเวลาเราไปแล้วเราก็อยากเกิดไปข้างหน้าเนาะเราไม่อยากเป็นภาระ กับลูกกับอะไรอย่างนี้เราก็ได้มีรายได้ส่วนตัวของเรา ก็ถ้าทุกท่านครับถ้าอยู่กับประธานมา6 ปีแล้วครับท่าน อยู่ตรงนี้ผมว่าท่านมาถูกที่ถูกทางครับเขาบอกทำงาน10 ปี ผิดที่ยังไงก็ไม่รวยถ้าทำงาน ถูกที่แค่ปีรวยก็รวยครับครับกับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วส่งไมค์ท่านต่อไปเลยนะคะอาจารย์จารุพงศ์สกุลจีน่าโชติกุลนะคะ
ครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องดูแลเอง ครับ เราเรียนท่านประธานสรวิทย์สุริสมบัติ ท่านรองจงรักมุขวโน พี่น้อง SMC ผู้ที่สนใจสุขภาพทุกท่าน ครับผม จารุพงศ์สกุลจีนะโชติกุล พอดีวันนี้แม่บ้านไม่มาคู่รหัสกัน จารุพรจีนะโชติกุลครับเพราะว่าบ้านเพิ่งถูกน้ำท่วมไปหมาดๆก็ให้ดูแลไปนะ ครับ ผมเป็นคนจังหวัดน่านโดยกำเนิดแต่ว่ามีชีวิตมาอยู่ในภาคอีสาน กาฬสินธุ์มหาสารคามอยู่ระยะหนึ่ง เมื่อ ประมาณ50 กว่าปีไปแล้วนะ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เลข778ครับ78หวยออกแน่ครับ ครับคนอายุ78 ปีนะครับ สู้ไม่สู้ท่าน สู้ SMC สอนให้เรามีความเข้มข้นเข้มแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามทหารเสือ นครน่านทีมเป็นหนูทดลองยาอันดับแรก เลยตั้งว่าอันดับหนึ่งชามาก่อน อันดับหนึ่งกาแฟนาบีมาก่อนอันดับสองชาซิมาอันดับสามโกโก้ อ้าวมันสามเสือเนี่ย ถ้ารวมกันอย่างมีพลังแล้วมันสร้างศักยภาพในร่างกายของเราได้อย่าง รู้ปุโป หลายท่านถ้าไปตรวจกับท่านอาจารย์วิชัยจะเห็นว่าเลือด เป็นสิ่งที่สำคัญมากในร่างกายของเรา เลือด ดีไม่ดีเวลาไปตรวจหมอหมอบอกอ้าวไปทานอะไรมาเลือดดีจังเลยเท่านั้นนะ เลือดดี แต่ของเรานั้นสินค้าของเรานั้นสุดยอด สามอย่างขอให้ทานให้ครบ ถ้าให้ครบชีวิตเรายั่งยืนได้อีกนาน ดังนั้นจึงขอฝากว่า SMC สามทหารเสือบวกกับนาบีพัฒ เป็นตัวที่สี่เข้ามาแต่ว่าเรายึดสามตัวเป็นหลัก ถ้าทานครบทานอย่างมีวินัยจริงจัง เพื่อชีวิตของเราจะดีขึ้น ครับผมก็มีความมั่นใจว่าทุกท่านมานี้เพื่อต้องการศึกษาข้อจริงของสินค้าและดูความตื่นเต้นในที่ประชุม ห้วยแถลงเป็นครั้งแรกที่ผมมานะ ก็ใกล้ๆเนี่ยศรีสะเกษน้องชายอยู่ที่ศรีสะเกษนี่ฮะ อยู่ที่กันทรารมเป็นศูนย์พัฒนาการเกษตร เพราะเขาก็เป็นศูนย์จุดดูงานด้านการเกษตรอยู่ที่ ตำบลหนองอีต้อมนะ กันทรารม ครับก็ต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้มาพบปะ ก็จะไม่ลืมผู้ที่แนะนำก็คืออาประพิมพ์สุขเกษม แล้วก็ ท่านทิพรัตน์ตาสนุกซึ่งเป็นอัพไลน์ข้างบนครับก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นผมก็คงไม่มีวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี ท่านประธานเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัตินะครับท่านรองจงรักมุขวันโนนะครับ ผมสุชัยจงเจียมดีนะครับจาก บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับ เคยสังเกตไหม นะฮะก่อนที่จะเล่าความประทับใจนะ เคยสังเกตไหมครับว่า เข้ามาห้องประชุมเนี่ย จัดไม่เหมือนชาวบ้านเขา โอ้ยข้างนี้อุ้ยเต็มยึดเลยข้างนี้น้อยนิด เห็นไหม สังเกตไหม นั่นคือแผนการตลาดของ SMC ครับ ขาอ่อนนะครับ คุณจะไปได้รายได้นะครับ Passive Income นะคุณต้องทำขาอ่อนนะเพื่อไปชนกับขาแข็งนะครับแล้วคุณก็จะได้15 8 2 3ใช่ไหม 30% ความประทับใจสำหรับ สามทหารเสือสินค้าของ SMC เนี่ยนะครับ ลืมบอกไป นะครับ ผู้แนะนำผม นะครับคือคุณเอก นะครับสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะครับเป็นผู้แนะนำผม นะครับ การแนะนำ นะครับเข้ามาในธุรกิจ SMC นะครับ คนแนะนำ นะครับผมก็คือประธานเอกแต่ผม เป็นดาวไลน์ของคุณประพิน นะครับลึกมากๆนะครับลึกมากๆนะครับเป็น downline คุณประพิน นะครับผมก็ไปตั้งทีมอีกนะครับทีมผมคือ ทองนพคุณบางสะพาน นะครับ นะ แล้ว ความลับต่อไป นะครับ ห้วยแถลงทีมจัดขึ้นมาห้วยแถลงทีมเป็นทีมสายลึกของผม นะครับ นี่คือธุรกิจที่ ทำให้ทุกๆคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะครับ แต่พูดถึงความประทับใจในตัวสินค้า ผมบอกได้เลยนะครับผมเป็นคนที่สุขภาพดีมากไม่เป็นโรคอะไรเลย นะครับเหตุผลเพราะว่า ตอนที่ทำงานอยู่นะฮะตอนที่ยังไม่เกษียณเนี่ยเวลาไปงานเลี้ยงเกษียณ เราก็จะเห็นพวกที่เกษียณก่อนเรา ได้เงินบำเหน็จมาหนึ่งก้อน นะครับผมทำงานรัฐวิสาหกิจไม่มีบำนาญมีบำเหน็จนะได้เงินบำเหน็จมาหนึ่งก้อน เอาไปให้หมอหมดแล้วก็ตาย นะนั่นคือสุขภาพไม่ดีเลยเราก็ดูแลสุขภาพของเราตลอดนะครับ ทุกอย่างที่จะเกี่ยวกับสุขภาพไปหาความรู้มาทั้งหมดเมื่อก่อนนะฮะแล้วก็ดูแลตัวเอง แต่ดูแลยังไงก็ตามนะครับ มันก็ยังมีเชื้อที่ซ่อนอยู่ในตัวนะครับ ถ้าเล่านานเดี๋ยวเขาไล่ข้างหลังเอาสั้นๆว่าผมไม่เป็นอะไรเลย นะฮะ เคยได้กินใบกระทาเกลือเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว ตอนมาเที่ยวโคราช นะครับ เพราะพวกที่เนี่ยเอาไอ้ใบกระทาเกลือเนี่ย ไปจิ้มน้ำพริกใช่ไหมเอาให้กิน แล้วก็ ยอดที่เหลือเขาก็ไปคั่วทำเป็นชาให้เรากิน นะ เคยได้กินเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็10กว่าปีที่แล้วตอนประธานเอกไปขายชา นะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับจากกระทาเกลือเนี่ย ไปเยี่ยมนะครับคู่กรณีที่โรงพยาบาลได้ชิมก็ว่าจะซื้อนะครับเขาก็บอกว่ากระทาเกลือนะก็จะซื้อ ปรากฏว่าวิทยุเรียกตัวด่วน นะฮะลูกน้องเอารถไปจอดไว้หลังข้างหลัง เราก็ต้อง รีบไปขึ้นรถเพื่อไปอีกที่หนึ่งนะแต่ประธานเอกตั้งบูธอยู่หน้าโรงพยาบาล ใช่ไหมก็เลยไม่ได้ซื้อ เสร็จ เมื่อสิงหาปีที่แล้วนะครับประธานเอกไปได้เบอร์โทรศัพท์ผมมาจากไหนก็ไม่รู้บอก เนี่ยคนเนี้ยเขาให้เบอร์คุณมาอย่างนั้นอย่างนี้นะพูดถึงไอ้ใบกระทาเกลือผมก็โอ้ ถ้าเขาทำได้ถึงขนาดนี้เนี่ยนะ เอาลองมากินดู นะครับ พอกินปั๊บสิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นะฮะ ขี้ตาออกมาเป็นก้อนๆเลยนะ ฮะ ผมต้องไปรักษาตัวตอนทำงานเนี่ยนะครับมันจะเป็นผื่นขึ้นมาทั้งตัว เวลาร่างกายเราพีคนะฮะ ไปหาหมอหาอะไรเขาก็บอกเอาไปตรวจว่าแพ้อะไรไหมอะไรต่ออะไรก็ไม่เจอนะครับ นะ จนหมอก็ถามบอกลุงครับ ถามจริงๆเถอะลุงไม่ได้กินยาแก้หวัดมากี่ปีแล้ว นะผมก็บอกผมไม่ได้กินมาประมาณ 8-9 ปีเพราะผมให้ธรรมชาติบำบัดตัวเองนะครับเขาก็บอกว่านั่นแหละเชื้อไวรัส นะที่เป็นหวัดเนี่ย มันฝังอยู่ในตัว เวลาร่างกายเราอ่อนเพลียปุ๊บมันจะดันออกมาเราก็จะคันแล้วก็ให้เรากินในยาแก้แพ้ ก็บอกต่อไปถ้าเป็นงี้นะกินยาแก้แพ้เป็นขาวๆ นะ ก็ไม่ต้องมาหาหมอแล้วเนี่ยรักษา3 เดือนนะเบ็ดเสร็จได้ยาแก้แพ้มานะครับแล้วพอกินใบกระทาเกลือปั๊บนะกินชาสีมาเข้าไปโอ้ยมันดันออกมานะมันก็ดันออกมาเลย ก็นึกถึงไอ้ยาแก้แพ้นะผมยังมีติดตัวนะ ไม่กิน นะครับก็กินชาสีมาไป กินปั๊บมันก็ยุบฮะ นะฮะ โควิดนะฮะไม่ต้องมาคุยกับผม นะครับนะเพราะว่า มี มีพระที่ผมเอาไปถวายให้ท่านฉันเนี่ยไปเที่ยวติดโควิดมากลับมาปุ๊บ บอกไปชาเนี่ยเข้มๆเลยนะสัก2 วันเดี๋ยวก็หายนะครับนะ ข้างหลังก็บอกหมดเวลานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับปรบมือให้ตัวเองครับที่เข้ามาเรียนรู้ครับ
สวัสดีค่ะ เรียนค่ะ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์จิรวิทย์สมบัติท่านรองจงรักมุขวันโนนะคะดิฉันกัลยากรกิติกรเจริญกุลจากพัทยาชลบุรีค่ะ ผู้ที่เปิดโอกาสให้ก็คือท่านประธานเอกนะคะโทรมาหา ก็ว่ามีกาแฟดีนะมีโกโก้มีชาดีก็เลยรับไว้แล้ววันนี้สุขภาพดีถ้า SMC ไปจัดงานที่ไหนถ้าไปได้ก็จะไปทุกที่ก็ประทับใจ3ทหารเสือของเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันชลีเล็กวิจิตรกูลนะคะ ก็ ลืมค่ะเรียนประธานเอกสรวิทย์ศิริวิสมบัติท่านจงรักมุขวันโนวันชลีเล็กวิจิตรกูลนะคะมาจากนครน่านทีมค่ะก็ขอขอบคุณแม่ที่พรัตน์กาสนุกแล้วก็บูริมอนประพิมพ์สุกเกษมเรวัตสุกเกษมค่ะทุกวันนี้มาด้วยกันก็คือนครน่านทีมมากันเป็นทีมค่ะไม่ได้แบ่งว่า downline sideline หรืออะไรมาด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติ ท่านรองจงรักมุขาวโน แล้วก็สมาชิก ผู้นำ ในห้องแห่งนี้และว่าที่ Crown Diamond ทุกท่านนะคะ ดิฉันปิยกรอินทฉิมเป็น Triple Diamond ค่ะอยู่ภายใต้นครน่านทีมนะคะโดยการนำทัพนำทีมของ Blue Diamond ประพิมพ์สุกเกษมแล้วก็เลวัฒน์สุกเกษมนะคะ ที่เราได้มาอยู่ SMC แห่งนี้ก็คือสุขภาพของเรานะคะได้ดื่มสามทหารเสือนะคะก็ ที่ได้มาในวันนี้คือ อยากมาพบกับทีมงานนะคะคือทีมงานที่อยู่จังหวัดน่านนะมีทีมงานอยู่ขอนแก่นนะคะแล้วก็มหาสารคามบุรีรัมย์แล้วก็ ที่โคราชโอ้มีหลายจังหวัดค่ะที่ได้มาวันนี้ก็ได้มาพบมาเจอท่านนะคะก็ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ รู้จักกันในออนไลน์แล้วเนาะครูพรฤดีโปโปตินังค่ะ เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ อยู่อำเภอคูเมือง ปัจจุบัน รับราชการอยู่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 30 นี้นะคะจะเป็นการเซ็นชื่อวันสุดท้ายสำหรับอาชีพราชการทั้งหมด 41 ปีค่ะ เงินเดือนปัจจุบันนะคะขอรายงานนิดนึงขอพูดสักนิดนึงนะคะรบกวนเวลาปัจจุบันนี้รับเงินเดือนรวมวิทยาฐานะด้วย 80,000 ค่ะ พอปลดเกษียณแล้วจะรับเงินเดือน 56,612 บาทค่ะ อันนั้นมันผ่านไปแล้วเนาะแต่เราจะเจอกันที่นี่ ในเงินตำแหน่งประธาน อุ้ยปรบมือดังๆให้ท่านประธานด้วยค่ะ ประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติท่องมาอยู่ตรงอยู่เนี่ย รองประธานไม่มาไม่พูดนะ รองประธานจงรักมุขวันโนนะคะขอบคุณพี่ปิยากร อินทฉิน อุตส่าห์ขี่รถมาจากน่านเพื่อมาพบครูแต่ที่ครูขี่รถมาวันนี้เพื่อมาพบประธาน อยากรู้หน้าเป็นวันนี้ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ทาแล้วครูจะไม่ทา แล้ววันนี้ผู้ยืนยันว่าหน้าครูแจ่มไป สวยขึ้นใสขึ้นไม่ใช่วันนี้นะวันเดียวนะ ขอบคุณคนที่ครูพามาวันนี้มานอนรอครูตั้งแต่เมื่อวานนะคะพี่พิชยาเกียรติกรทวียศค่ะเชิญพี่นิดนึงค่ะ อันนี้เป็นพี่ที่ครูนำมาเพื่อที่จะมาเป็นคาวไดมอนด์ต่อจากครูค่ะ อีกพี่คนหนึ่งที่ครูนำมาด้วยคือพี่กำลังป่วยเป็นโรค มะเร็งเนาะพี่เนาะ มาเล็กๆเนาะที่มดลูกค่ะพี่อวยพรค่ะเชิญค่ะ อันนี้พี่ทั้งสองคนเป็นที่ครูเคารพนะคะแต่วันนี้ตั้งใจมาจริงๆก็คือครูเหนื่อยมากตะเวนเกษียณตั้งแต่วันที่ 12 ถึงเมื่อวานเสียงแหบเสียงแห้ง แล้วเมื่อวานเนี่ย มีโต๊ะจีนมาฉลองครูทั้งหมด 45 โต๊ะ รับของขวัญนี่เต็มห้องเลย แล้วมีคือประทับใจในอาชีพราชการเดี๋ยวครูจะเจอกับท่านประธาน ในตำแหน่งคาวไดมอนด์ใน ไม่ต้องถึงวันที่1ที่2กุมภาหรอกค่ะท่าน จะขึ้นที่เทอร์มินอล วันที่นี่แหละเดี๋ยวใครดูพูดมากไม่ได้ค่ะทำดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ
ครับ ได้ฟังได้ยิน ได้รับรู้รับทราบจากทีมงานของมหานครน่านทีมผมลืมคำว่ามหานะครับแสดงมหาแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับผมนครน่านทีมครับอีกครั้งหนึงครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดสุดยอด นะครับมี Blue Diamond มี Crown Diamond นะครับจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนาะครับยินดีกับท่านประธานด้วย นะครับคุณครูพร ฤดีนะครับคุณครูพร